นี้วันไหน วันนี้มาเยี่ยมหลานบิงซูที่สัตหีบ วันพุธทนความคิดถึงไม่ไหวมาดู โอ้โหอีคิวซังอีร้อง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  ไหนไหนนี่นี่นี่ ไหนไหนโอ้โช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  ไหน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 เออ ไหน บิงซูเอาเรียกหน่อยแล้วย่าเรียกหน่อย หาวหาวอีกแล้วอู้ย
โซ
นี่นอนนอนกี่ชั่วโมงเนี่ยนอนนอนนานไหมเนี่ย
นอนนานนอนไปตั้งแต่สี่โมงครึ่งเกือบห้าโมงอ่ะ
ตั้งแต่สี่โมงครึ่ง ฉีดวัคอย่าอย่าอย่าโอ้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 ฉีดวัคซีนแต่วันไหนอะ
เมื่อวาน
เมื่อวานอ๋อ เออฉีดวัคซีนแล้วนะลูกเนาะ อ่ะอ่ะพอแล้วพอแล้วแม่แพทย์กำลังกินข้าวอยู่อู้อู้อู้ดูไอดูไอ I love you โอ้ไอ I love you นะลูกนะ
สำลัก น้ำลายตัวเอง
I love you I love you เออมา นี่ ไหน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 
อยากทำนั้นน่ะ